สวัสดีครับวันนี้กลุ่มพวกผมนะครับก็จะมานำเสนอหัวข้อของโครงงานนะครับโดยหัวข้อของโครงงานในวันนี้ของเรานะครับจะเป็นเรื่องปัญหาการเรียนออนไลน์ในยุคโควิด -19 ครับ โดยกลุ่ม 15 ของเรานะครับมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับสวัสดีครับผมชื่อนายรัตนพลคชาแก้วครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณิชกรบุญยมศิรินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมินตราเสงี่ยมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวิมลเกศศิลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรัชพลชัยแสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีดวงมณีค่ะ
วัตถุประสงค์หลักนะครับมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันครับ คือ1นะครับแก้ไขปัญหาการขาดความรู้เรื่องการใช้แอปพลิเคชัน Zoom Google Meet ครับ2นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Zoom Google Meet แล้วก็3ครับแก้ไขปัญหาการขาดปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนในชั้นเรียนออนไลน์นั่นเองครับ ส่วนวัตถุประสงค์ย่อยนะครับก็ให้ความรู้เรื่องการใช้ Zoom นะครับแล้วก็ Google Meet ครับแล้วก็เพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนในชั้นเรียนออนไลน์โดยใช้แอปพลิเคชันอื่นๆที่ทั้งครูและนักเรียนสามารถทำกิจกรรมร่วมกันและก็มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้นั่นเองครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการทำโครงงานค่ะ ก็คือนักเรียน นักศึกษา ครู และอาจารย์ค่ะ ส่วนตัวแปรนะคะ อันดับแรกคือตัวแปรต้นนะคะ 1 ความรู้ความเข้าใจในการใช้แอปพลิเคชันนะคะ อย่างกลุ่มของพวกเราก็คือจะใช้ Zoom Google Meet นะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ 2 ก็คือปัญหาที่เกิดจากการเรียนออนไลน์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวแปรตามก็คือจากการทำโครงงานนะคะ ก็จะได้ผลที่เกิดจากการแก้ปัญหาจากการเรียนออนไลน์ค่ะ ซึ่งตัวแปรควบคุมของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของจำนวนประชากรที่ใช้ในการศึกษาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการดำเนินงานที่ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ย่อยในแต่ละข้อนะคะ พวกเรานะคะก็จะมีการจัดทำคลิปการแนะนำเครื่องมือต่างๆที่จะอยู่ใน Zoom แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้แล้วก็ข้อจำกัดของการใช้ Zoom ค่ะ แล้วก็จะมีการทำคลิปแนะนำเครื่องมือต่างๆที่อยู่ใน Google Meet ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้แล้วก็ข้อจำกัดใน Google Meet ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างค่ะ และเราก็จะมีการแนะนำแอปพลิเคชันที่ครูกับนักเรียนนะคะ สามารถที่จะจัดกิจกรรมหรือมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้ค่ะ พร้อมแนะนำวิธีการใช้รวมถึง เราจะบอกถึงข้อดีของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆด้วยค่ะ และสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ